การเปิดภาพยนตร์ตำนานของเมืองไทย นี่คือตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสา ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงทุกคนของเราด้วยนะฮะ โอ้โหวันนี้มากันพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเพราะว่าผมได้มาทำการเปิดตัวของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชถ้าคนยังจำกันได้สิบกว่าปีที่ผ่านมา ตอนแรกเลยนะครับองค์ประกันหงสาวันนั้นผมมาเป็นพิธีกรในการเปิดวันนี้ผมมาเป็นพิธีกรในการปิด อวสานหงสาในวันนี้ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านคงจะภาคภูมิใจแล้วก็รอคอยมาเป็นอย่างดีนะครับ งานนี้ต้องขอต้อนรับนะครับในนามของทั้งพร้อมมิตรโปรดักชั่นซึ่งมาในภาคสุดท้ายนะครับน้องปันปันเต็มฟ้ากฤษดายุทธครับ เชิญเลยครับ ต่อไปครับคุณเกรซมหาดำรงกุลครับพระสุพรรณกัลยา คุณโน้ตครับนาวาอากาศโทจงเจตวัชรานันท์นะครับณัฐสินนงครับ คุณปีเตอร์ครับนพชัยชัยนามนะครับพระมหาพระราชธรรมนูญครับเชิญครับ ขอทางขึ้นมาเลยนะครับมาเลยฮะนี่ฮะ ต่อไปครับผู้พันตอนนะครับพันเอกวินไทยสุวารีนะครับพระเอกาทศรส และพี่เอกสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดกาลนะครับพระมหาเถรพันชอง คุณแอฟ ทักษอรครับเป็นเชิญครับกับมณีจันทร์ กองเชียร์มาอย่างคับคั่งและตามด้วยผู้พันเบิร์ดครับพันโทวันชนะ สวัสดีครับพระนเรศวรมหาราช สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่นะฮะ ทั้งแปดท่านนี้ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มจาก พี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับมาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะฮะคุณเกรซ
เพราะภาคแรกมันยังเด็กอยู่นะฮะ
พี่เอกครับเริ่มต้นเปิดตำนานเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการทำงานมาระยะเวลาสิบสี่ปีกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ตอนนั้นนะครับ เวลาเขาจะแต่งหน้าเนี่ยเขาต้องทำรอยย่นนะครับ ภาคแรก
ครับ
เพราะยังไม่ย่นนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ไม่ต้องแต่งย่นแล้วครับ ย่นเองแล้วครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น
เพราะว่าสิบสี่ปีผ่านไปนะครับ ย่นเองไม่ต้องแต่งมากแล้ว
คือ
เร็วขึ้น
สร้างมาเพื่อมารับบทนี้ตอนท้ายเลย
ใช่ครับ
นะครับคุณเกรซเหมือนกันนะฮะ
ใช่
ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงแต่งหน้านะคะ
พระสุพรรณ
ก็โชคดีว่าเกสถ่ายไปแล้ว สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ก็ยังเด็กกว่านี้ประมาณ สิบ กว่าปีใช่ไหมคะ
ครับ
สิบสี่ปีการันตีว่าห้ามเป็นอะไรเลย
ครับ ใช่แล้วครับ ต้องอยู่ตลอดอยู่รับผิดชอบงานให้จบแล้วจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ
อ่าคุณเกรซก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะตามพี่เอกมาติดๆ
รู้สึกยังไง มาจนถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
เอาอวสานของหงสานะครับเป็นภาคสุดท้ายไม่ต้องต่อเนื่องอีกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้
รู้สึกใจหายค่ะแน่นอนนะคะ
ฮะ
การทำงานของเราเนี่ยเหมือนกับเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยพวกเรานะ
ปีจะมีคนสร้างแบบนี้อีก
โอ้โหฮะ
นะครับผมเดาไม่ออกเลยว่าอีกกี่สิบปีจะมีภาพยนตร์แบบนี้อีก
ครับ
นะครับที่ลงทุนสร้างโดยไม่คิดถึงผลกำไรใดๆนอกจากความสุขของคนดู
ก็นี่แหละครับวันนี้เราเลยต้องติดตามมันนะฮะ
นะครับ รู้แค่นี้ครับอย่างอื่น
ค่ะ
เพราะว่าเป็นมหากาพย์จริงๆนะครับผู้พันเบิร์ดครับตั้งแต่ภาคสองเป็นต้นมาของตำนานสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
พระนเรศรู้สึกไงครับ
ความรู้สึกดีใจเนี่ยมามามากที่สุดก่อนเพราะว่าผมดีใจที่
ฮะ ดีใจที่มันจบแล้ว
เรื่อง ดีใจที่เรื่องราวของพระองค์เนี่ยได้ได้ถูกถ่ายทอดลงบนแผ่นฟิล์ม
ครับ อ๋อครับผม
ซึ่งหลังจากนี้ไปเด็กๆเนี่ยก็ไม่ต้องอ่านหนังสือแบบแบบเรียนละแค่ชมภาพยนตร์ก็จะสามารถรู้ได้
ฮะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือผมเชื่อว่าคนไทยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รู้ว่าหลังจากยุทธหัตถีแล้วเนี่ยใช่ครับส่วนความเสียดายก็คือว่าเราก็จะไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายทำหนังเรื่องนี้
นะฮะ
นะครับในภาคเจ็ดภาคแปด
เพราะมันจบแล้ว
แล้วเพราะมันจบภาคหกแล้วซึ่งจริงๆอยากจะให้มีสักสิบภาคครับ
ฮะ <laughs> เอาให้ยี่สิบปีเลยนะฮะสิบห้ายี่สิบตัวทั้งแต่งงานอ๋อไม่ไงตอนนี้สะพรั่งแล้วไงอ่าตั้งแต่ยังสาวยังอ้อๆนะฮะจนตอนนี้แต่งงานแล้วมีลูกแล้วด้วยเป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเลย
อ้าวแปลว่าอะไรคะ ใช่ค่ะก็ รับบทเป็นมณีจันทร์ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นนางสาวอ๋อตั้งจริงๆตั้งแต่เป็นนิสิตเลยค่ะค่ะแล้วก็จนแต่งงานจนเป็นนายจนตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะโชคดีที่ขนาดเป็นคุณแม่แล้วก็ยังจะได้ได้เล่นต่อนะคะก็ท่านมุ้ยก็ยังสามารถทำให้เราเนี่ยรับบทมณีจันทร์ได้ต่อ
ครับ <laughs> อ่ะ
ค่ะ
ถัดมานะฮะ ต้องเรียกผู้พันหมดเลยมั้งบนเวทีนี้นะฮะพนศเอ่อผู้พันเอ่อผู้พันต้อย
ก็ อาจจะเป็นเพราะคุณเกรซเนี่ยมาอยู่หงสาวดีนาน
อ๋อ
ก็เลยเสร็จพม่า
เลยเสร็จ หงสาซะเลย
ก็ไปเสร็จตองอูอีก เสร็จตองอูไปนะครับ
ยังไงคุณเกส
พูดผิดหู
คู่แค้นเลยนะครับคู่แค้น สมเด็จพระนเรศเลยนะฮะคุณตั๊กครับ ภาพยนตร์ที่เล่นแบบยาวนานแบบนี้ในชีวิต รู้สึกยังไงฮะ
ดีใจครับ
นอกจากความดีใจแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะบอกสำหรับชาวอโยธยาอย่างพวกเราทุกคนครับ
นี่ผมมายืนอยู่ท่ามกลาง ชาวกรุงศรีเนี่ย เป็นหงสายคนเดียวนะ อยู่ฝั่งนู้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาส่งขึ้นมานะครับจริงๆภาคนี้เป็นศพไปแล้วนะ
ฮะ
แผ่นในปัจจุบันนี้นะครับเราอยู่กันอย่างมีความสุขก็สืบเนื่องมาจากวีรกรรมของบรรพบุรุษของเรานะครับที่เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าแลกไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ไปเรียนรู้ถึงรากของความเป็นไทยว่ากว่าที่จะมามีแผ่นดินให้เราอยู่อย่างมีความสุขในปัจจุบันนี้เนี่ยคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดอย่างไรนะครับเขาทำอย่างไร และท้ายที่สุดเนี่ยความเป็นคนเนี่ยมันจะเหมือนเดิมครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ผมอยากจะบอกว่าเราควรจะใช้เหตุการณ์เหล่านี้มาเป็นประโยชน์ให้กับการดำเนินชีวิตสิ่งใดควรทำเราก็ทำสิ่งใดไม่ควรทำเราก็อย่าทำ
ครับผม
แล้วผมฝากว่าภาคนี้นะทุกคนจะได้ทราบว่าเหตุการณ์หลังจากยุทธหัตถีเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งทุกคนจะได้รู้พร้อมกันในวันนี้ครับ
ครับผมนานเป็นมหากาพย์นะครับหกภาคต่อเนื่องกันแบบนี้เชื่อว่าทุกคนที่ได้ติดตาม
มานะครับก็เป็นการ
นี่ถือว่าเป็นภาพ ภาพถ่ายหมู่ระดับตำนานนะฮะ ที่ทุกท่านจะได้ร่วมติดตามชมไปพร้อมกันด้วยนะครับ ตำนานเรื่องนี้ อ้าวมาแล้วครับพร้อมนะฮะ พี่น้องแล้วนะฮะ และนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับกับ ตอนพระนเรศวรมหาเป็นมาประวัติศาสตร์ชาติไทยมาจนถึงทุกวันนี้ว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่ ในหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินนี้ได้นะครับ